สวัสดีครับ วันนี้มาดู Custom Audio Electronic Boost Overdrive นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ modify ในส่วนของ Overdrive นิดหน่อย แต่ก่อนอื่นเนี่ยมาลองฟังเสียงตอนที่ยังไม่ได้โมก่อนละกันนะครับสำหรับวิธีการอัดวันนี้นะครับ ผมต่อกีตาร์ Fender นะครับ ต่อตรงเข้าตัว Overdrive เลยนะครับ จากนั้นจะไปเข้าแอมป์ตัวนี้นะครับ Hughes and Kettner Tube Master สิบแปด จากหัวแอมป์จะมาเข้าที่ Medium ทู นะครับ ซึ่งเป็นตัวจำลอง Cabinet แล้วก็ Miking นะครับ โดยที่ไม่ต้องต่อ Cabinet จริงนะครับ ก็ต่อมาเข้า Medium ทู แล้วก็ส่งเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ไปเข้าที่ Sound Card แล้วก็อัดเสียงเลยนะครับสำหรับ Reverb ที่ได้ยินก็จะเป็นการใช้ Reverb จากข้างในโปรแกรมนะครับผม อันนี้เป็น Pick Up ตัว Neck นะครับ จะเห็นว่าเสียงมันค่อนข้างอับนะครับ แล้วก็พอเร่งโทนไปมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ย่านแหลมของตัวกีตาร์ของเราอยู่ดีนะครับ ต่อไปลองเป็น Pick Up ตัว Bridge นะครับ เป็น Humbucker นะ character มันก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าให้ผมพูดตรงๆนี่ผมไม่ชอบเสียงของมันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูว่าผมจะทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ สำหรับตอนนี้ผมก็จะ modify ไปแล้วนะครับ ก็ผมจะทำสวิตช์เพิ่มตัวหนึ่งนะครับ มีสามแก๊กนะครับ แก๊กกลางบนล่างนะครับ ถ้าไว้ตรงกลางเนี่ย เสียงมันก็จะคล้ายๆเดิม แต่ว่ามันจะมีความโปร่ง แล้วก็มีความ bright ขึ้นนะครับ เสียงมันจะใกล้เคียงกับเสียงกีตาร์ของเรามากขึ้นนะครับ เวลาเราปรับ gain น้อยๆ อาจจะเร่งโทนนิดนึงก็ ฟังดูดีขึ้นนะ ถ้าผมโยกสวิตช์ตัวนี้ขึ้นมันจะเป็นการ boost ย่าน low ให้มันอวบขึ้นนะครับผม ถ้าผมโยกลงล่างสุดนะครับ มันจะ boost ย่าน low ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นการใส่อุปกรณ์ clipping ให้มันมีความเหนียวๆเหมือน Overdrive ปกติทั่วไปนะครับ เสียงมันจะเบาลงนะครับ เดี๋ยวลองชดเชย volume ดู มันจะฟังดูนวลขึ้นนะครับ ถ้าเป็น character แบบเดิมๆของมันเนี่ย เวลาปรับแตกเยอะๆเนี่ย มันจะ สากๆแหบๆนะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Custom Audio Electronic Boost Overdrive นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ